คุณผู้ชมแหมสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กตาอยู่กับงานสำคัญก็กำลังเซลฟี่กับซุปตาของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือพี่ปูพงษ์สิทธิ์นั่นเองค่ะตื่นเต้นไหมคะพี่ปู เออดูพี่ปูจะนิ่งๆไปสักนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคอนเสิร์ตรักเดียวเสมอนั่นเอง ก่อนที่ตุ๊กตาจะไปเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจทุกอย่างทุก ๆ บทเพลงนะคะในคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้มาฝากคุณผู้ชม ต้องบอกว่าข้างหลังกล้องเนี่ยโอ้โหแฟนคลับแน่นเวอร์แน่นแบบแน่นมากๆ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับแฟนคลับกันนะคะ และต้องบอกว่าโหแฟนคลับเยอะมากจริง แต่กลุ่มนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าเขาตามพี่ปูมาตั้งแต่หนูยังไม่เกิดนะคุณผู้ชมคะ ตามมาตั้งแต่พศไหนบอกไปคะพี่
ปีสามสี่ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาดูคอนเสิร์ตพี่ปูนี่โชว์บัตรพร้อมอย่างดี
ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เอาลูกมาด้วย
โอเค ทั้งกลุ่มเลย
อ๋อทั้งกลุ่มเลย
ทั้งกลุ่มนี่คือลูกพี่เก๋เลย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเพลงอะไรที่ทำให้ประทับใจแล้วก็ไม่มีวันลืมตั้งแต่สามสี่จนถึงตอนนี้ปีห้าแปดแล้ว
อ๋อก็เพลงถึงเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวพร้อมแล้ว เรามีบัตรแล้วไปเข้าคอนเสิร์ตกันเลยดีไหม
ดีค่ะ
โอเคค่ะ ไปพบกับคอนเสิร์ตของพี่ปูรักเดียวเสมอกันเลยค่ะ
เห็นบรรยากาศแล้วปลื้มใจแทนเจ้าของคอนเสิร์ตอย่างพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์จริงๆค่ะที่มีแฟนเพลงรักกันเหนียวแน่นนานขนาดนี้ซึ่งพร้อมใจกันมาให้กำลังใจในคอนเสิร์ตรักเดียวเสมอและก็ตรงใจแฟนคลับที่งานนี้พี่ปูงัดเพลงเด็ดตลอดกาลอย่างถึงเพื่อนเป็นการเปิดคอนเสิร์ตค่ะ
โลกแห่งความฝัน และวันที่เป็นจริงเรื่องราวทุกสิ่งต่างกันมากมายเธอจงสอบหา พบพา นำไปเพลงรักเป็นหัวใจกำลังใจเป็น
จบเพลงซึ้งที่ทุกคนคิดถึงแล้วก็จัดอีกหลายเพลงช้าเอาใจแฟนๆที่ร้องตามได้ทุกเพลงก่อนจะเปลี่ยนบรรยากาศให้แฟนเพลงได้ขยับร่างกายในเพลงแรงยังมีที่ได้แฟนเพลงวัยเยาว์ขึ้นมาแดนซ์โชว์บนเวทีจนคุณป้าแอโรบิกยังอาย จากนั้นก็มาเสิร์ฟเพลงซึ้งอีกหลายบทเพลงต่อทั้งใจบงการแค่นั้นเพลงรอที่ลงทุนนั่งลงบนขอบเวทีให้อารมณ์ห่วงหาอาวรณ์ตามเพลงสุดๆรวมถึงรักเอ่ยและเสมอก็ไม่พลาดให้แฟนๆได้ฟังและเพลงเด็ดอย่างสุดใจที่ร้องกันก้องโรงละครสยามพิฆเนศสยามสแควร์วันเลยล่ะค่ะ
ไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซ่อน ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุด
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตุ๊กตาเปลี่ยนฝั่งมานั่งมุมสูงกันบ้างนะคะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ของรักเดียวเสมอของพี่ปูเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหมทั้งเพลงเร็วเพลงช้านะคะ ก็จัดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบเต็มอิ่มกันเลย แต่เพลงที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นเพลงนี้ค่ะสำหรับรักเดียวของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ให้ใครเสียใจ ไอ้ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไม ให้จริงจังแค่ไหน แค่ไหนถึงเรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้ง ถึงเก้าสักทีไหม ร้องเพลงเพลงนี้ มากสลาย ให้แทนหัวใจ